สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ อ้าวบางทีท่านอาจจะพลาด ไม่เห็นคลิปก็ได้นะท่านจะต้อง กดติดตามไว้นะครับผม ถ้าเจอคลิปแล้ว ต้องกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทันทีนะท่านที่ลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนมันไม่เข้านะจะบอกให้ มันไม่แจ้งเตือนให้เราฉะนั้นเรากดทั้งกดทั้งติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน ถ้าใครกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าไปกดอีกนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่แจ้งนะจะบอกให้ถ้ายังไม่กดกดมันจะแจ้งนะเหมือนติดตามอ่ะติดตามแล้วไปกดติดตามอีกมันไม่ติดตามนะมันถอยคืน อ่ะบางคนก็ไม่เห็นคลิปนะอ้าวคลิปนี้จะเสนอ อ่าบทบาทของมิสเตอร์ไวนะนี่มิสเตอร์ไวนะทำไว้หลายตัวนะครับผม มิสเตอร์ไวนะไว้ใช้ยามจำเป็นนะ มิสเตอร์ไวนะสมัยก่อนทำแรกๆนะมิสเตอร์ไวคู่กับหมากล้อมนะเก่งนะไอ สูตรนี้ บางคนไม่รู้จักว่า เราทำเหมือนเด็กเล่นเขาก็ว่าแม่ ปัญญาอ่อนเขาว่า <laughs> คนคิดไม่ถูก เม้นมาบอกว่าปัญญาอ่อน คนคนหนึ่ง ถูกนะเจ็ดห้าศูนย์สมัยนั้นหมุนไปมันลงเจ็ดห้าศูนย์นะ เข้าสามตัวแม้ได้ไปเจ็ดแปดแสนนี่แหละโทรมาแจ้งข่าวให้ผู้เยี่ยมทราบ เขาบอกว่าไม่เคยเห็นการคำนวณแบบนี้ผมซัดเต็มอิ่มซัดเต็มเหนียว ผมก็ยังขำอยู่ โอ้ยทำเล่นเฉยๆแล้วไปเชื่อทำไมผมไม่ให้เชื่อนะจะบอกให้ อ่าทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเลขทำมุมกันเลขตรีโกณกัน อ่าคนที่ ได้เรียนรู้ดูเห็นมาเขารู้จักนะแต่ผมเนี่ยลัดขั้นตอนนะผมจะบอกว่าเลขทำมุมกันอย่างนั้นตรีโกณกันอย่างนั้นมันเป็นภาษาดาราศาสตร์แล้วมันจะยุ่งยากกับท่านนะผมก็ใช้บอกว่ามิสไวมาหมุนเลขให้ดูหน่อยนะแค่นั้นเองนะอ้าวตามชม พูดมากเดี๋ยวปากมีสีนะ อ่ามาฟังคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่าลงไหมลงไหมลงไหม คำเตือนนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สอง อ้าวใครถูกบ้างครับ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดใช้ตังกันไปหมดแล้วนะ อ่า ทำไว้ตั้งนานแล้วนะอ่าเรามาทวนกันใหม่นะครับผม เมื่อกี้อัด ไม่เสถียรนะ วิธีทำยังไงนะทวนให้สองงวดเก้าสี่สามห้าเก้าแปดเจ็ดเก้านะห้าเก้าแปด เอาเจ็ดบวกแปดนะบวกเฉพาะหลักหน่วยนะได้สิบห้า เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้ายืดเดินไปหนึ่งตัวหนึ่งแต้มก็คือห้ากับหก เขียนเลขแปดลงไปเลยห้าเก้าแปดนี่แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นำมิสวายมาวางนะ เอา mark ซะก่อนนะ mark ห้าหกไว้นะตัวมันเด่นเนี่ยแล้วมัน mark ข้างนี้ไว้นี่เห็นไหม เด่นห้ากับหกนะห้ากับหก ถ้าเราเดินรหัสนะ สามหกเก้าโค้ดนะเดินรหัส สามหกเก้าเดินรหัสตัวนี้นะ ห้าเก้าแปด มันจะเดินไปที่ นับทีละสามมันจะเดินไปที่ตัวไหนรู้ไหมนะแปดหนึ่งนะนี่เห็นไหม มันจะนับไปทีละสามนะแปด เก้าศูนย์หนึ่ง เลขที่ เลขที่เป็นโค้ดรหัสตัวนี้คือศูนย์กับหนึ่งนะ ศูนย์กับหนึ่งเนี่ยก็จะกลายเป็นเลขวิ่งอีกตัวหนึ่งนะ รับกันพอดีเห็นไหม อ่าเรา mark ไว้เลยนะศูนย์กับหนึ่งนี่ศูนย์อยู่ทางนี้เอา mark น้อยๆไว้ก็ได้เอา ศูนย์กับหนึ่ง อ่ามันจะไปกินกันตัวไหนมันจะไปทำมุมกันตัวไหนเอาดูนะครับผม อามิสวายหมุนหมุนหมุนนะมันสามตัวทำที่ สี่เก้าหกนะ อ่าเอาแล้วลมพัดนะ สี่เก้าหกตัวแรกนะครับผม เขียนไปด้วยก็ได้นะ สี่เก้าหก เก้าสี่หกนะอ่ะ หมุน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  แปดสามสี่ อ่าไม่ไม่ไม่มีตัวระบายนะไม่เอา ข้ามไป แปดศูนย์ห้านี่เห็นไหม แปดห้าศูนย์อ่าอ่าขยับมาอีกนะ เห็นตัวไหนฮะศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หกหนึ่งอ่าขยับไปอีกนะศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หกหนึ่งนะ จบแล้วสี่เก้าหกนะ หกตัวนะ ศูนย์หนึ่งหกกับศูนย์ หนึ่งหกศูนย์หกหนึ่ง อ่ะสามตัวไม่ชนนะนี่ตัวที่สองตัวนี่ก็ได้ที่เก้าหก สี่หก ศูนย์ห้าห้าศูนย์ แล้วก็หนึ่งหกแล้วก็หกหนึ่ง อ่าเลขห้าหกมาตัวนะมาหลักหน่วยเราก็คัดเลือกได้ที่ ห้าหกมาตัวนะเราก็จะมาคัดได้ที่ตัวนี้นะ หนึ่งหก ศูนย์ห้า เก้าหกสี่หกนะ คัดออกเหลือสี่ตัวนะ อ่ะไม่ชนหลักร้อยเรายักย้าย หาเอานะ ใช้ได้เหมือนกันเข้านะอ่ะ ตัวนี้นะตัวนี้ตัวไหนอ่ะศูนย์หนึ่งหก ตัวนี้นะอ่ามาดูมุมนี้ ขยับมาทางนี้นะเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมาเออเต็มจอนะอ้าว หนึ่งหนึ่งหกบวกด้วยเจ็ดสามกับสี่นะเราเดินรหัสลองดูนะหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งหก เดินรหัสสามหกเก้านะ จะลงที่ตัวไหน หกเก้านะครับผม เดินที่หกได้หกเจ็ดแปดเก้า เลขที่จะตามมาก็คือแปดกับเก้านั่นเองนะนี่รหัสของมันจับไว้นะ จับไว้อย่างแม่นมั่นนะลงระบายสีดูสิ แปดเก้าเป็นตัววิ่งนะ นี่นะแปดอยู่มุมนี้ เก้าอยู่มุมนี้ จับกันดูสิมันจะมาตามนี้ไหมนะ อ่ามิสวายหมุนให้ดูหน่อยนะ สองเจ็ดสี่ครับผม สี่หลักหน่วยนะสามกับสี่นะมาตัวเอาสี่หลักหน่วย เราต้องจับที่ สองเจ็ดสี่นะ แล้วก็เจ็ดสองสี่ อ่าหมุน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 มิสวาย อย่าขี้เกียจนะหกสองหนึ่งไม่มีแต้มนะไม่มีสี ไม่เอาข้าม สมัยก่อนผมเอาหมดนะ ห้าสามมานะหกแปดสามนะครับผม หกแปดสาม หกสามแปดก็เอานะ เผื่อมันไปหลักสิบ อ่าหมุนหมุนหมุนแปดเก้าสี่นะครับผม แปดสี่เก้าอ่าเอามาหมดเลย อ่าหมุนหมุนหมุน สองเจ็ดสี่ขึ้นข้างบนแล้วนะอ่า ได้หกหางนะ ไม่เต็มไม่เต็มจอแม่ขออภัยนะ สองเจ็ดสี่ ทวนใหม่นี่สองเจ็ดสี่อ่ะหมุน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  สองเจ็ดสี่สองครั้งนะอ้าวไม่เอาตรงนี้อ่ะหมุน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  หกแปดสามหกสามแปดเอานะ อ่าหมุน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  แปดเก้าสี่แปดสี่เก้าเนี่ยเอานะ เราก็จะได้ตัวเลขที่เจ็ดสี่สองสี่ แปดสามสามแปด สี่เก้าสี่ สี่เก้านะอ้าว หมดแค่นี้นะจะมาหางไหนนะอ้าวทางนี้แปดกับเก้ามานะลองวงกลมที่แปดกับเก้าจุดไหนนะ จุดที่แปดกับเก้ายืนนะ ถ้าแปดกับเก้ายืนก็มุมนี้นะ สองตัวได้สี่ชุดนะ เดี๋ยวผมจะขยับมาเขียนลงตรงนี้นะ จับเด่นนะ แปดสามสามแปด สี่เก้าเก้าสี่ สามสี่มาตัวนะ หลักหน่วยจะได้ที่ แปดสามกับเก้าสี่นะ แรงสองตัวนี้นะ แปดสามกับเก้าสี่ จับใส่กันนะสามตัว แปดเก้าสี่นะ เจ็ดเก้าสี่ หกเก้าสี่ไม่เอานะ เอาสองเก้าสี่ สามเก้าสี่แล้วก็ สี่เก้าสี่เอาไหมโจทย์มาเอาเก้าเก้าสี่นะ อยู่ประมาณนี้นะฮะ สามตัว จะปังไหมนะสำหรับมิสเตอร์วาย ตัวนี้ไม่ปังนะขึ้นหนึ่งตัวศูนย์หนึ่งหกก็เป็นหนึ่งหนึ่งหกนั่น ศูนย์หนึ่งหกเป็นหนึ่งหนึ่งหกนั่นขยับนิดเดียวนะ ตัวนี้ถ้าแปดเก้าสี่ขยับนิดเดียวจะมาที่เจ็ดเก้าสี่นะ ตรงนี้นะเจ็ดเก้าสี่ แปดเก้าสี่ขยับนิดเดียวได้มาที่เจ็ดเก้าสี่ อ่ะหมดเวลาครับผมหมดเวลาพาจากเท่านี้นะ มาหรือไม่มาก็รอผลกันตรงนี้นะฮะอ่าไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะฮะ ขยับแปดนี่ก็ไม่เจ็ดไม่ไม่ไม่ลงมาเจ็ดก็ขึ้นไปเก้านะเอาสองหาง นะครับผมชนกันหลาย หลายองค์นะเก้าสี่สี่เก้ากับแปดสาม มิสวายก็มาอย่างนี้นะตีโกนกันอย่างนี้ แต่จะมาได้หรือเปล่านะครับผม อาหำลาพาจากเท่านี้นะครับ เอฟ ซี แฟนช่องนี่สามตัวนี่สองตัวนะนี่เด่นเยียนาเอา หำลาพาจากครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว